สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room แล้ววันนี้ผมก็จะมากับวิดีโออธิบาย Ability ของแชมเปี้ยนคนใหม่ล่าสุดที่ถูก rework ในเกม League of Legends ซึ่งเขาเอ่อคนตัว หมี นั่นก็คือ Volibear The Relentless Storm พี่หมีสุดบึก demigod แห่งความป่าเถื่อน พายุ Veistrome ผู้นำมาซึ่งความ furry ให้กับเหล่าผู้เล่นเกม ที สี่สิบ อย่างแนบเนียน เขาจะมาทวงคืนความวายเถื่อน ดิบ ไร้กฎเกณฑ์ เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนอย่างในอดีตอีกครั้ง โดยเขามีนัดที่จะมาถล่ม Summoner Rift ใน patch สิบจุดสิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึงแล้ว เพราะงั้นอย่ารอช้าเราไปดูกันเลยกับวิดีโอ รายละเอียดสกิลของ Volibear พี่หมี Boomer ก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยเรามา recap สั้นๆกันเกี่ยวกับเป้าหมายของการ rework พี่หมีคนนี้ของเราที่ทาง Riot เนี่ยเขาวางเอาไว้ อย่างแรกเนี่ยก็คือการทำให้การเล่นพี่หมีเนี่ยทำให้คนเล่นเนี่ยรู้สึกว่าเป็น demigod สายฟ้าที่ทรงพลัง แทนที่จะเป็นหมีอ้วงวิ่งไปวิ่งมาเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำให้ Volibear เนี่ยหลุดจากการเป็นแชมเปี้ยน stat stick ที่ทำได้แค่เดินเข้าไปสู้กับศัตรูตรงๆ โดยไม่มีช่องว่างให้โชว์ skill play ใดๆ ซึ่งผมเนี่ยก็จะมีการพูดถึงเป้าหมายนี้อีกทีตอนช่วงท้ายของคลิป ว่าผมคิดยังไงกับการ rework ครั้งนี้บ้าง ซึ่งหลังจากการรอดู live stream เปิดตัวพี่หมีเป็นเวลานานๆเนี่ยร่างสีขาวขนาดยักษ์ก็เดินออกมาจากเมฆหมอก ซึ่งครั้งแรกที่ได้เห็นโมเดลใหม่นี้เนี่ยผมก็ชอบทันทีเลย คือมันมีแบบ art style ที่ชัดเจน ทั้งสีของโมเดลของตัวละครแล้วก็ visual effect ต่างๆเนี่ยก็ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวมากกว่า Volibear แบบเก่าอย่างมากๆ และที่ชอบไม่แพ้กันเลยก็คือเพลงใหม่ของ Volibear ซึ่งดูเป็นภาษาเฟรยอดโบราณแบบเดียวกับเพลงของออน แต่ดูรุนแรงแล้วก็ดิบกว่ามาก เรียกได้ว่าส่งความเป็น Volibear แบบใหม่เนี่ยออกมาผ่านเพลงได้ดีมากเลยทีเดียว โอเค เรื่องการดีไซน์เนี่ยพอแค่นี้ก่อน ทีนี้เราไปดู ability ใหม่ๆของพี่หมีอ้วนคนนี้กัน มาเริ่มกันที่ passive ability ของพี่หมี ซึ่งก็คือ The Relentless Storm พายุที่ไร้ซึ่งการหยุดยั้ง ซึ่งก็เป็นฉายาใหม่ของ Volibear หลังอัปเดตอีกด้วย โดย passive นี้เนี่ยจะทำให้เมื่อ Volibear โจมตีหรือใช้ ability อื่นๆ จะทำให้เขาเนี่ยมีความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่งจะทำให้การโจมตีของเขาปล่อยสายฟ้าแบบ Chain Lightning ออกมาช็อตทำความเสียหายเป็นโบนัสเวทมนต์ใส่ศัตรูตัวอื่นที่อยู่ใกล้ศัตรูตัวที่เขาโจมตี นอกจากนั้นโมเดลของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยตอนอยู่ในสถานะนี้ โดยหนามด้านหลังของเขาเนี่ยจะตั้งขึ้น แล้วก็มีแสงเปล่งออกมาจากส่วนต่างๆของตัวเขา โดย ability นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ความเป็น Juggernaut ในตัวพี่หมีคนใหม่เนี่ยเปล่งประกายออกมาอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะใน teamfight การที่เขาเนี่ยจะทำความเสียหายกระจายไปรอบๆ จะยิ่งทำให้ Volibear เนี่ยเป็นภัยที่ศัตรูไม่สามารถมองข้ามได้ ยิ่งเขาอยู่ใน fight นาน ความเสียหายที่เขาทำได้ก็จะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ พูดง่ายๆก็คือ passive นี้เนี่ยมันก็คือ ultimate เก่าของเขา ที่เอามาทำให้สามารถใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้นั่นเอง ซึ่งเมื่อเทียบกับ passive เก่าของพี่หมี ที่เป็นการเด้งเลือดเฉยๆ ที่ไม่ใช่แค่น่าเบื่อสำหรับคนใช้ แต่ก็ยังน่ารำคาญโคตรๆสำหรับคนที่เจอ passive ใหม่อันนี้เนี่ยก็มีความ interactive แล้วก็ทำให้การเล่น Volibear เนี่ยมีความลึกขึ้น เปิดโอกาสให้คนที่เล่นเก่งเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์จากความเสียหายที่มากขึ้น และในขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ศัตรูเนี่ยสามารถหาวิธีมาเคาน์เตอร์ได้อย่างยุติธรรม ต่อมาก็คือ ability Q ของ Volibear ที่มีชื่อว่า Thundering Smash เมื่อกดใช้ Volibear จะทำการลงไปวิ่ง สี่ ขา เขาจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น เมื่อเคลื่อนที่เข้าหาศัตรู และการโจมตีครั้งแรกของเขาหลังกดใช้เนี่ยก็จะทำความเสียหายแล้วก็stun ศัตรูตัวที่โดนสำหรับ ability นี้ก็แทบจะเหมือนกับ ability วิ่งไปโยนอันเก่าของเขาเลย แต่เปลี่ยนจากการโยนเนี่ยเป็นการ stun แทน ซึ่งดูแล้วเนี่ยทาง Riot เนี่ยเขาก็น่าจะพยายามทำให้มัน reliable มากกว่าเดิม ซึ่งการที่ ability นี้ยังคงทุกอย่างไว้เกือบจะเหมือนเดิมเนี่ย ก็น่าจะเป็นความพยายามของ Riot ในการคงความเป็นพี่หมีเอาไว้ ไม่ให้หายไปมากเกินไป มาต่อกันที่ ability W ของพี่หมีขาวจอมฟาดคนนี้ ซึ่งก็คือ Frenzied Maul ซึ่งก็คือ ability อันเดิม เพิ่มเติมคือมีประโยชน์มากกว่า โดยเวลากดใช้ ability นี้ Volibear จะทำการข่วนเป้าหมายด้วยแขนทั้งสองข้างอย่างรุนแรง ทำความเสียหายให้กับเป้าหมาย และทำให้เกิดผลของ on hit effect และจะทำการ mark พวกเขาเอาไว้อีกด้วย และเมื่อกดใช้ใส่เป้าหมายเดิมที่ถูก mark เอาไว้เนี่ย เขาก็จะทำการกัดขย้ำเข้าไปทำโบนัสความเสียหายเพิ่มเติมแล้วก็heal ตัวเองอีกด้วย ซึ่งก็เป็นอย่างที่ทีมงานพัฒนาได้บอกเอาไว้ ว่านี่จะเป็นทั้ง ability เปิดแล้วก็ปิดของ Volibear แบบ rework และเนื่องจากมันเนี่ยมีการ heal ด้วยก็น่าจะทำให้ Volibear สามารถยืนอยู่ใน fight ได้นานขึ้น แต่ก็ต้องเลือกการ mark เป้าหมายให้ดี ซึ่งก็ดูเป็นการเพิ่มความลึกให้กับ ability ที่แต่เดิมเนี่ยกดใช้แค่ครั้งเดียวแล้วก็กดทุกครั้งโดยไม่ต้องคิดอะไร กลายเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยหากเลือกเป้าหมายในการข่วนครั้งแรกไม่ดีเนี่ยพี่หมีของเราก็จะยืนฟาดคนได้ไม่นานอย่างที่เขาต้องการ ต่อมาก็คือ E Sky Splitter อัศนีบาตแยกนภาพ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 า คือเมื่อกดใช้เนี่ยพี่หมีจะทำการชูมือขึ้นแล้วก็เรียกสายฟ้าลงมาผ่าพื้นที่เป้าหมายทำความเสียหายแล้วก็slow ศัตรูที่โดน นอกจากนั้นหาก Volibear อยู่ในรัศมีของสายฟ้าฟาดนั้น เขาจะได้รับโล่ป้องกันความเสียหายอีกด้วยสำหรับ ability นี้เนี่ยจะเป็น ability ใหม่แกะกล่อง แบบที่พี่หมีของเราไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับพี่หมี เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยหากพี่หมีเข้าไป top lane แล้วก็เจอตัวตีไกลๆเนี่ย ก็เรียกได้ว่าพี่หมีเศร้ามากเลยทีเดียว การมี ability ระยะไกลบ้างเนี่ยน่าจะทำให้พี่หมีของเราไม่ถูกถลกหนังในช่วง laning phase มากเกินกว่าที่เขาจะรับไหว ซึ่งนอกจากจะใช้ poke ศัตรูหรือ last hit minion แล้วเนี่ย การที่ ability นี้มี delay นิดหน่อย ก็ทำให้พี่หมีของเราเนี่ยสามารถเคลื่อนตัวเองให้เข้าไปอยู่ในรัศมี เพื่อรับโล่ป้องกันความเสียหายได้อีกด้วย นอกจากนั้นการเพิ่มโล่ป้องกันความเสียหายเนี่ยน่าจะทำให้พี่หมีของเราเนี่ยสามารถตะลุยเคลียร์แคมป์ป่าในช่วงต้นเกม ได้อย่างมีสุขภาพที่ดีอีกด้วย เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้พี่หมีเนี่ยเขาไม่มี passive เด้งเลือดแบบบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้ว แปลว่าการฟาร์มแคมป์ป่าเนี่ยอาจจะต้องใช้ฝีมือมากขึ้นกว่าเดิม และสุดท้ายก็คือ Ultimate ใหม่ของพี่หมีขาวคนนี้ นั่นก็คือ Stormbringer เมื่อกดใช้ Volibear จะพุ่งทะยานขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ชกลงมาที่พื้นอย่างรุนแรงทำให้ศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้นได้รับความเสียหายแล้วก็ถูก slow นอกจากนั้นเมื่อใช้แล้วเนี่ย Volibear จะปลดปล่อยพลังแห่งพายุอันป่าเถื่อน ขยายร่างใหญ่ขึ้น และได้รับโบนัสพลังชีวิตเพิ่มขึ้น ซึ่งนอกจากเอฟเฟกต์สุดตระการตาและก็ความเท่แล้วเนี่ย มันยังมาพร้อมกับเอฟเฟกต์พิเศษของไอเทมในตำนาน ที่ได้ถูกปิดผนึกไปแล้ว นั่นก็คือการทำให้ป้อมปราการที่ตกอยู่ในระยะของ ability นี้เนี่ยหยุดทำงานไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง ใช่แล้วนี่คือพลังของ Ohmbreaker ที่ถูกนำออกไปจากเกมนั่นเอง สำหรับ Ultimate ของพี่หมีเวอร์ชั่นใหม่นี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าเป็น Ultimate เปลี่ยนเกม การที่มันมีความสามารถที่จะหยุดการทำงานของป้อมได้ทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะทรงพลังมาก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 ไม่ว่าจะเป็นการ dive ป้อมในช่วง laning phase ซึ่งการทำให้ป้อมไม่ทำงานเนี่ยมันเรียกได้ว่าเป็นอีกระดับของการ dive ป้อมเลย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยแชมเปี้ยนที่ dive เก่งๆเนี่ยจะมี kit ที่สามารถปลด aggro ของป้อม แต่ก็ไม่ใช่การหยุดป้อมไปเลยแบบนี้ เพราะงั้นไม่ว่าจะอยู่ในเลนหรือวิ่งออกมาจากป่าเนี่ยเมื่อคุณเห็นหมีตัวนี้กระโดดออกมาแล้วเนี่ยป้อมปราการกระจิ๋วหลิวของคุณเนี่ยก็จะไม่สามารถปกป้องคุณจากเขาได้เลย และนอกจากมันจะโหดมากๆในช่วง laning phase แล้วเนี่ยเมื่อเกมดำเนินไปถึงช่วงที่เริ่ม siege หรือว่าเริ่ม team fight กันในป้อมแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งโหดทะลุหลอดขึ้นไปอีก เพราะสำหรับช่วงหลังๆที่ผู้เล่นเริ่มมีไอเทมเริ่มมี damage กันแล้ว การที่ป้อมมันหยุดยิงไปแป๊บเดียวเนี่ยก็เท่ากับว่าป้อมนั้นเนี่ยมันระเบิดไปแล้ว หรือไม่ก็มีเวลาพอที่จะทำให้ fight ในป้อมนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียเปรียบของทีม Volibear ไปเป็นระยะเวลาหนึ่งเลยทีเดียว แต่ ability นี้ก็ไม่ใช่ว่าทรงพลังอย่างไร้การควบคุมไปซะหมด เพราะการที่มันมีเวลาจำกัด แปลว่าทีมเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะเข้าไปพร้อมกับพี่หมี และหากมีการสื่อสารกันผิดพลาดหรือเล่นประสานกันไม่ดีเนี่ย พี่หมีของเราก็ไม่มีวิธีที่จะออกมาจากป้อมนั้นได้อย่างครบ สามสิบสอง อย่างแน่นอน นอกจากนั้นหากไปใช้ในส่วนอื่นของ map เนี่ยก็ทำให้ความสามารถของมันเนี่ยออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ เพราะงั้นผู้เล่นที่ต้องการจะเล่นพี่หมีให้ได้โหดเหมือนในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ต้องทำการฝึกแล้วก็กะจังหวะในการใช้ ultimate นี้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในความคิดของผมเนี่ย พี่หมีเวอร์ชัน สิบจุดสิบเอ็ด นี้เนี่ยน่าจะถูกใจ main Volibear กันมากเลยทีเดียว เพราะ ability ที่เป็น core หลักของเขาเนี่ยก็ยังถูกคงเอาไว้ใน kit แต่มีเพิ่มเติมก็คือความลึก และก็พื้นที่ในการโชว์ความสามารถมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันลักษณะการเล่นก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย จากเดิมที่เคยเป็นเขาเรียกอะไรคำจำกัดความของรถถังเดินได้หายใจได้เนี่ย มันก็กลายมาเป็น Juggernaut ที่ต้องใช้เวลาในการรีดความเสียหายมากขึ้น แล้วก็จะไม่ถึกแบบไร้เหตุผลเหมือนแต่ก่อนแล้ว โดยเฉพาะ ability กัด heal เนี่ย ก็ต้องเล็งดีๆ หรือโล่ป้องกันจาก ability Sky Splitter ที่ดูเรียกร้องการใช้ให้ถูกจังหวะมากขึ้น และนอกจากนั้นก็คือการที่มี Ultimate ใหม่เป็น Gap Closer ในตัวเนี่ย ก็น่าจะทำให้พี่หมีเนี่ย กลายเป็นตัว Initiate หรือว่าตัวเปิด fight จังหวะแรกหรือจังหวะตามได้ดีมากขึ้น ด้วยการใช้ Ultimate เข้าไป แล้วก็วิ่งเข้าไปทุบ stun ต่อ ซึ่งหากมีความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมในการตามพี่หมีเข้าไปเนี่ย ก็น่าจะช่วยให้เขาพุ่งเข้าไปล็อกดาวน์เป้าหมายสำคัญได้ง่ายขึ้น และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอรายละเอียดสกิล Volibear The Relentless Storm สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่น Volibear มากสักเท่าไหร่ แต่เวลาเจอในเกมทีไรเนี่ย ก็จะเจอแต่คนที่เล่นเก่งมากๆ แล้วก็เล่นเป็นหมีอมตะวิ่งไปมาอย่างบ้าคลั่ง เพราะฉะนั้นการ rework ให้มันแฟร์ขึ้นเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันถูกต้องแล้ว และเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับการ rework ครั้งนี้บ้าง ลองมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ของช่องเราเนี่ย ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วย เพราะมันทำให้ reach ของเราเนี่ยมากขึ้นจริงๆ และอีกอย่างเราก็ใกล้ที่จะมี Subscriber ครบ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนแล้ว ไม่แน่ว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ของเราก็เป็นได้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  และสำหรับคนที่ sub แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะ เห็นปุ่ม bell ไหมลองกดดูได้นะ เออ และสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner Rift ครับ โอซือ